เอาสวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชมนะครับมื้อนี้พ่อเฮงกะมาที่บ้านแม่จ้ำนะครับแม่จ้ำเพิ่นส่งข่าวไป ว่าเพิ่นได้เลขผีตายโหงมานะครับ เลขผีตายโหงคนตายน้ำนะครับ คนตกน้ำตายเป็นเลขผีตายโหง อ่า สิเป็นตัวใดนั่นเดี๋ยว พี่น้องท่านผู้ชมเข้าไปรับชมรับฟังพร้อมกับพ่อเฮงเลยครับ มือหนักมันก็เลย
ฝันแม่นพร้อมนี่
เออก็แสดงว่าฟันแม่นตัว
ฝันแม่นตัวเราบ่ไปเอาตัวอื่นเลย
เออ เราถือบักหลายเนาะถือตั้งมาเก้าแสนเนาะ
แม่นเราถือบักหลายไหม
โอ้ย แต่มันจังเฮากับบ่ปานนั้นกังเฮาก็อีกยี่สิบบาทคือเก่านั่นล่ะ
กะซา แม่น แม่น
บ่มีโอกาสก็ <laughs>
บ่มีโอกาสดอกเฮาน่ะ
เออ
ฝันเห็นตัวแดงจึ้งครึ่งก็สิคักอยู่เด้อ
เออตัวแดงยิ่งขึ้นก็สิบ่เกินร้อย
ก็สิบ่
<laughs> ใส่เฮาบ่หนักคือเพิ่นเด้ของเขาเจ้า
แม่น
โซได้โซเสียไปเลยนะ
แม่น
อ่า ว่ามาเปิดอันนี้ใส่กันในบัตรเท่นี่ให้เฮา
เปิดหยังวะ
นี่ มาถามเลขนำแม่ยายจำคือเก่าล่ะครับ เพราะว่าเพิ่นมักสิได้เลขน้ำ ภูมิน้ำ อันนั้นมาเรื่อย ได้น้ำภูมิน้ำเลขผีเลขให้เลขนะเลขความเชื่อ
เลขให้เลขนะแม่น
อ่าแม่ยายจำเพิ่นถนัดทางนี้ <laughs>
ทัดถนัดแบบนี้
งวดนี้งวดมีนาตายิ้มแย้มแจ่มใสถือเลขอยู่ดอก
เนาะก็คิดว่าอยู่เด้
ถือเป็นตาถืออยู่
แต่ว่าลอตเตอรี่นั่นซื้อหกหก
เอา
โอ้ซื้ออันหกห้า
ซื้อหกห้า
อืมหกห้าห้าหก
เลขเอามาแต่ใส่
ห้าใบล่ะ
เอามาแต่ใส่
พ่อใหญ่นั่นน่ะบ่
พ่อใหญ่ใด
พ่อใหญ่อันหกหกวังหัน
พ่อใหญ่
ไอ้น่ะวันหน้าให้เดียวน่ะ
โอ้ผู้ผูกคอตายอ่ะ
เออบ่ ไอ้ผู้อยู่วันหน้าให้เดียวมันบ่ กูซื้อหกหกนี่งวดนี่ว่าซั่นโอ้กูซื้ออันหกห้านี่งวดนี่ว่าซั่น
โอ้โอ้ เพิ่นซื้อหกห้าบ่
เออ ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วเขาก็ได้ไปซื้อเมื่อนั้นเขาได้ไปสามหมอเขาได้เห็นลอตเตอรี่
เพิ่นให้มาหางเดียวดิบ่
เออให้ตัวเดียวนี่ หกหกหกห้านี่
อืม
เอาก็กลับไปเอาแม่นว่าซั่นน่ะ
อ่า
อ่า
หกห้าหางเดียว
อืม
หกห้าหางเดียว บ่มีหางอื่นบ่บ่ได้มาแต่ใส่อีกบ่
มีอยู่มึงก็เขียนไว้อยู่
ฮะ เขียนไว้
อืม
คือได้ยินข่าวว่าได้เรียกคนตายโหงมา
เอาเขาเขาเจ้าไปเอาอันส้มกันนะ ส้มหยังก่อนนี่เขาเอิ้นส้มหน่วยกู้ภัยเห็นไหม
กู้ภัย
เออเขามากินน้ำแข็งโอ้เขามากินน้ำปั่น
โอ้
เขาก็ได้ถามมาอายุมันเท่าใดบักตาย
บัด โอ้ผู้ตายโหงอ่ะ
สี่สี่เออ
อายุ
เอออายุนั่นสี่สี่
สี่สี่
เออบ้านเด็กที่สองสองบัดท่านเขาว่าน่ะ
โอ้ คนตายโหง
เออตายน้ำน่ะเดี๋ยว
คนตายน้ำน้ำท่วมเลย
ซุกไปน้ำกันว่ามันโตนน้ำโดนเอามันก็น่าขึ้นมาเถอะมันโตนขนาด
บ่
แต่มันก็ตากล้าหมู
เอาคนตายโหงหรือว่าผีตายโหงนะครับ อายุสี่สิบสี่เนี่ยแม่จำเพิ่นก็ยังบ่ถิ่มสัญลักษณ์เพิ่นเด้
ศูนย์เก้าห้ากับเจ็ดแปดเจ็ดแปดมันอันแล้วน่ะ
อายุสี่สิบสี่ปี
เออบ้านเลขที่สองสองมันมีแต่ตองนะ
อืมบ้านเลขที่เอ้ามีแต่เลขต่อมีแต่เลขเบิ้ล
อืม
เลขที่สองสอง
นั่นแหละเออ
อืม
อันคอยเขียนไว้เขียนห้ากับศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
เออ
กับ
มักอยู่บ่
กับอีหยัง
กับเขียนห้า
กับเจ็ดห้า
อืม
เรียกกับมัตตใส่
ถ้าเห็นมาอีหยังก่อใส่มาขายหมอเอาให้
โอ้ว่าพ่อค้านั่นบ่
เออ
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
อ่ามีฮอดเลขพ่อค้านี่บอกผู้วันเพิ่นว่าเลขเขาดีๆเพิ่นบอกอ่ะ
จะบัดบอกเจ้าของ ก็จังว่าข่อยว่ามันแม่นพวกนั้นอยู่บ่เออ
บ้านคำอุดมซาเมิดบ้านนะ
ซาเบิดบ้านงวดก้อนเขาเจ้าถือกนั่น
ศูนย์เก้าห้ากับอีหยังก่อ
เออ เจ็ดห้าโอ้เจ็ดแปด
กับเจ็ดแปด
อืมเจ็ดแปดมันอันเดียวเห็นอีไปเอามันนี่ล่ะบากเอ้า
อันนี้เลขพ่อค้า
อืมอันนี้เลขพ่อค้านี่สามตัวนี่ก็คือคือได้ยินว่าเก้าหากับอันเมื่อคืนนี่
กับว่ารู้แล้ว
เฮ็ดให้แม่เบิ่งอยู่เฮ้ยเด็กมีแต่เด็กอันเนาะอย่าว่าแล้วขันกูเอาหยังไว้ล่ะมีแต่อันว่าซั่นข่อยจมอยู่
อันนี้เลขผีตายโหง
เออนี่เลขผีตายโหงนี่
คนตายโหง
ตายน้ำ
อืมคนตายน้ำมันก็ตายโหงนั่นล่ะ
อืมแม่น
มันโดดน้ำมันมุดน้ำบ่ขึ้นก็มันบ่ได้ไข้ได้ป่วยเนาะ
อืมเขากลับมาแต่ไปหาเขาก็ได้ถามเขาว่าอายุมันเท่าไหร่สี่สี่ไม่ใหญ่ว่าซั่นบ้านเลขที่สองสองไป
อืม อืม
ก็ได้ว่าคือละสองแต่ซั่นดอก
เนี่ย อันนั้นเลขอันไทบ้านนะให้เดียวให้มานี่หกห้าหางเดียว
อืมอืมหกเดียวหางเดียว
อืมบ้านนี้ทีมกู้ภัยเพิ่นไปเอาคนตายน้ำบ้านป้าหวายแม่นบ่
เออบ้านป้าหวายน่ะ
บ้านป้าหวายนี่คนตายน้ำคนตายโหงนี่อายุสี่สิบสี่ปีนะครับเด้อ
บ้านเลขที่สองสอง
บ้านเลขที่ ยี่สิบสองหรือว่าสองสองนะครับแต่ว่าเลขของแม่จ้ำนี่เลขพ่อค้านี่เพิ่นเอามาให้แม่จ้ำเพิ่นเลยจดไว้เพิ่นว่าศูนย์เก้าห้ากับเจ็ดแปด
อืม อืม
นี่มีเลขเท่านี้นะครับ
มีเท่านี้ละงวดนี้
โค้งสุดท้ายแล้วมืออื่นก็ได้โฮกันแล้ว
แม่น
ได้ปีบได้ดีใจกันแล้วเด้อนะครับ
ถึงลอตเตอรี่ก็ใครอยู่หาใบปานน่ะ
อืม
บ่ได้ใบหนึ่งก็ได้ใบหนึ่งใครอยู่เด้
หัวขาดเนี่ยซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้ว
อ่า
กรุ๊ปเทียบได้หาใบแล้ว
เออได้ได้สามใบอ่ะนี่
หัวขาได้สามใบ
เออห้าหกสองใบ
อืมตัวกลับมัน
เออตัวกลับมัน
อืม